สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าการปรับข้อมูลนั้นสำคัญชะไหน นะครับ การปรับข้อมูลนั้นสำคัญชะไหน นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะมาตรา 92 ครบ 4 ปีแล้วท่านขอใหม่ได้นะครับ เมื่อขอใหม่ได้แล้วนะครับ นี่เป็นแผนที่แม่บท แต่ตัวนี้ผ่านการปรับปรุงมาแล้วบางส่วนนะฮะก็ยังเหลือบางส่วนที่ยังไม่ปรับปรุง เมื่อท่านได้ข้อมูลมาตรา 92 มาแล้วนะฮะ ท่านก็เอามาซ้อนกับแผนที่แม่บทอย่างนี้ แล้วก็หาความแตกต่างอย่างเงี้ยครับ เส้นสีดำตัวนี้นะฮะคือมาตรา 92 เส้นสีแดงตรงนี้นะครับ เป็นแผนที่แม่บทเดิมเรา เห็นไหมฮะ มันมีการแบ่งชิ้นไปแล้วนะครับ มันมีการแบ่งชิ้นหรือมีชิ้นเพิ่มเติมนะครับ ที่กำลังจะสื่อสารนี่กำลังจะสื่อสารให้ท่านฟังอย่างนี้ฮะ ตัวแผนที่แม่บทเดิมครับของท่านสมบูรณ์หรือเปล่า ฐานข้อมูลเดิมสมบูรณ์หรือเปล่าฮะ ถ้าไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นโอกาสดีที่ท่านอาจจะเอาข้อมูลจากมาตรา 92 นะครับ ข้อมูลจากมาตรา 92 เข้ามา เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมนะครับ แต่ข้อมูลมาตรา 92 ที่เขาส่งมาให้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก่า นะครับ ค่อนข้างที่จะเก่า อย่างน้อยๆนะฮะ ที่เคยแหว่งโหว่เว้าไม่มีคู่ ท่านอาจจะใช้โอกาสนี้นะครับ จับไปก่อนนะครับ จับไปก่อน นะครับ เมื่อจับไปแล้วนะครับ นี่นะฮะท่านจะเห็นนะฮะสีแดงไม่ทับสีดำหมด นั่นคือเป็นชิ้นแปลงที่ไม่ตรงกัน นะครับ เป็นชิ้นแปลงที่ไม่ตรงกัน ท่านก็ต้องไปหาเหตุผลฮะ ว่าทำไมมันไม่ตรงกัน เจ้าของใหม่กับเจ้าของเก่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ เราพอเมื่อเราได้มาแล้วนะฮะ ในการส่งข้อมูลมาตรา 92 เหมือนเดิมฮะ เขาจะแบ่งชื่อกับแบ่งตัวกรรมสิทธิ์กับตัวข้อมูลของที่ดินมานะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนไปไม่ให้เห็นชื่อนะฮะ นี่คือการผูกแล้วนะครับ ผูกเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่ก็คือเนื้อที่ใหม่ข้อมูลใหม่นะครับ ในการผูกนะครับ เราอาจจะมีการสร้างจุดที่จะทำให้ข้อมูล 2 ตัวทางฝั่งแผนที่และฝั่ง ฐานข้อมูลมาผูกกันได้ นะครับ อันนี้ 92 ก่อน เมื่อท่านได้ 92 แล้วนะครับ ก็ยังไม่จบครับ มันยังไม่จบหรอกครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าข้อมูลมาตรา 10 นะครับ ข้อมูลมาตรา 10 หรือข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์รายเดือนนะฮะ <coughs> ท่านแก้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ ท่านแก้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เป็นปัจจุบันหรือยังนะครับ ท่านดูนะฮะ ก็ยังมีบางส่วนนะครับ ก็ยังมีบางส่วนอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงจะต้องทำการแก้ไขต่อไปอีกนะฮะ แล้วข้อมูลมาตรา 92 นะฮะ พอเมื่อท่านได้มาท่านก็ต้องมาจับคู่เช่นเดียวกันฮะ เพราะว่ามันก็จะมีทั้งรายละเอียดของฝั่งที่ดินแล้วก็ฝั่งฐานข้อมูลนะครับ เป็นกรรมสิทธิ์ถือครองและการได้มาของกรรมสิทธิ์ใหม่เป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าในกรณีที่นะครับท่าน ดูแล้วนะครับ ดูแล้ว มันค่อนข้างที่จะ เกินความสามารถนะครับ ผมอยากจะพูดให้ท่านฟังอย่างนี้นะฮะ ตัวภาระงานนะครับภาระงานในงานแผนที่ภาษีเนี่ยมันแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่เป็นแผนที่ และทะเบียนทรัพย์สินนะครับแล้วในส่วนที่เป็นในการจัดหารายได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับเราพูดตรงๆนะฮะตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับท่านจะเห็นว่ามาตรฐานกำหนดตำแหน่งของฝั่งจัดเก็บนะครับ ไม่มีงานส่วนใดที่เกี่ยวกับงานสำรวจหรืองานฐานข้อมูลนะครับ แต่ถ้ามาตรฐานกำหนดตำแหน่งในฝั่งกองช่างนะครับ ก็ไปลองค้นกันดูแต่ผมจำได้ว่ามันจะมีมาตรฐานมันจะมีมาตรฐานกำหนดตำแหน่งตัวหนึ่งก็คือ ตัวงานสำรวจนะครับตัวงานสำรวจ นะครับตัวงานตัวนี้นะครับเราเอาตัวมาตรฐานกำหนดตำแหน่งมาเป็นตัวพูดกันดีกว่า นะครับ แล้วท่านดูปริมาณงานครับท่านดูปริมาณงานก่อนอย่างเงี้ยฮะ ท่านทำคนเดียวไม่น่าไหวนะฮะอย่างเงี้ย 3,347 รายการข้อมูลที่ส่งมานะครับคือตรงนี้ครับพอเมื่อท่านได้ข้อมูลมาตรา 10 มาแล้วนะฮะ มันจำเป็นที่จะต้องมาจับคู่แล้วเอาไปเทียบกับข้อมูลเก่านะครับเช่นแปลงมาใหม่เนี่ย ตรงกับแปลงเก่าไหม ถ้าไม่ตรงนะครับถ้าว่าไม่ตรงมันก็ไม่ต้องมีทั้งไม่ตรงของรูปทรง แล้วก็ไม่ตรงของฐานข้อมูลก็ต้อง ค่อยๆทำการปรับไปนะครับพอเมื่อทำการปรับไปแล้วนะครับมันก็จะมีอะไรเข้ามาครับ มันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆเข้ามาที่ทางด้านกฎหมายเป็นการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์หรือยังไม่เปลี่ยนกรรมสิทธิ์ ตรงนี้เดี๋ยวเราพบปะพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามกลุ่มช่างต้นตัวดำไว้นะครับเดี๋ยวเราจะสอนและพาท่านทำไปเรื่อยๆเหนือสิ่งอื่นใดถ้าไม่ไหวก็ปรึกษากันได้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ